เรามารู้จัก Bird ก่อนแล้วกันนะครับ Bird เนี่ยเป็นตัวที่ drive โดย pressure เราก็ต้องต่อเข้ากับ gas source ของเราในที่นี้ก็ สายเขียวนี้ก็ต้องต่อกับถังออกซิเจนหรือว่าออกซิเจน wall มันจะเข้ามาที่ Bird ผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาที่นี่ แล้วลงมาทางนี้นะครับ ตำแหน่งนี้หรือตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ปิดเปิดเครื่อง นะครับ แต่ก่อนเราปิดเปิดเครื่องเราจะเซตทุกอย่าง เวลาเราใช้ Bird นะครับ ก่อนที่เราจะต่อคนไข้เราต้องเซตเครื่องก่อนนะครับ สี่อันที่เราจะตั้งอยู่ตรงกลางหมด เรียกว่า สิบสอง น หนึ่ง สอง สาม สี่ อันบนสุดจะเขียนว่า flow นะครับ เป็นตัวปรับ flow ถ้าหมุนมาทางนี้ฟังเสียงนะครับ อันนี้เป็นเสียง flow นะครับ จะเห็นว่า flow เร็ว แต่ถ้าหมุนมาฝั่งนี้ เห็นว่า flow ช้านะครับในนี้เราจะเป็นตัว adjust flow ถ้าหมุนไปตรงกลางจะได้ประมาณ สามสิบ ลิตร per min อันดับสอง expiratory time ถ้า expiratory time สั้น อาร์ อาร์ ก็จะเร็วขึ้น งั้นตัวนี้ก็จะเป็น reflect ว่าเป็นตัวตั้ง respiratory rate ถ้าหมุนมาฝั่งนี้นะครับ อาร์ อาร์ จะเพิ่มขึ้น ถ้าหมุนไว้ตรงกลางโดยทั่วไปจะได้ อาร์ อาร์ ประมาณ สิบห้า ครั้งต่อนาที ถ้าหมุนไว้ฝั่งนี้เลยเนี่ย อาร์ อาร์ จะเท่ากับศูนย์ หมายความว่าเครื่องจะตี only ผู้ป่วยของขอคือเป็น only assist นะครับ ไม่มี backup rate อันดับต่อไปเราจะตั้ง pressure นะครับ pressure คือสมมุติว่าเวลาเครื่องตีนะครับ อันนี้ตรง ยี่สิบ pressure จะขึ้นมาที่ประมาณ ยี่สิบ ซึ่งเราไม่รู้จริงว่า pressure ยี่สิบ ในปอดคนนั้นจะได้เท่าไหร่ ก็ต้องวัด volume ซึ่งมีตัววัดเรียกว่า right respirometry ให้เราดูว่าเราหนึ่งเปิดเครื่องแล้วที่สอง set zero พอกด set zero จะกลับมาศูนย์เสมอ แล้วเวลาเครื่องจะตีเราก็ดูว่าได้เท่าไหร่ อย่างครั้งนี้คงได้ประมาณสัก เกือบลิตรหนึ่งเห็นไหมครับ แปลว่า volume เราให้เยอะไปทำไงครับ ลดลงมา set zero อันนี้ก็ได้ประมาณสักสามร้อยซีซี ไม่ถูกใจ re zero ใหม่ แล้วก็เพิ่ม อันนี้ก็ประมาณเกือบ สี่ร้อยซีซี เพราะฉะนั้น เราสามารถปรับได้เสมอนะครับ เพิ่มมานิดนึง อันนี้ก็ได้ประมาณ ห้า งั้นเราก็สามารถปรับ pressure เพื่อดู volume นะครับ แต่อันนี้ต้องใช้เป็น volume เพราะปอดคนไข้แต่ละครั้งแต่ละวันแต่ละชั่วโมง resistance compliance อาจจะ vary ได้ตามด้วยมี secretion block ไหม มี atelectasis ไหม มี pneumonia ไหม มี pleural effusion ไหมนี่ก็ต้องเช็คให้พวกนี้ต้องเช็ค daily นะครับ อันดับถัดไปนะครับ ถ้าเราต้องการให้คนไข้ assist คือ trigger เครื่องได้เราปรับที่นี่นะครับ ปรับไว้โดยทั่วไปเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะได้ sens ประมาณลบสอง ถ้าหากว่าหมุนมาด้านหลังก็จะได้ sens ซึ่งไวขึ้น แต่ถ้าหากว่าหมุนมาด้านหน้า sens มันจะหนักจะดึงยากนะครับแค่นั้นเองงั้นเวลาดู sens เราก็ดูที่ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณหมอดูต่อนะครับ Bird อันนี้เนี่ยก็จะมีอีก สองสามอันที่ต้องรู้จัก อันนี้คือจอ monitoring เมื่อกี้ที่บอกแล้วให้ดู pressure เวลา trigger มันจะลงมา negative แล้วก็หลังจากนั้นก็จะวิ่งขึ้นไปถึง pressure ที่ตั้งไว้ แล้วพอหายใจออกหมดควรจะกลับมาที่ศูนย์ ถ้ามันเกินศูนย์ก็มันมี PEEP อยู่นะครับ ฝั่งนี้นะครับนะตัวนี้เป็น air mix เพื่อจะเพราะว่า Bird เนี่ยมันออกมาจากแทงออกซิเจนโดยตรงมันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกซิเจน flow ก็จะถังก็จะ limit ก็จะมี air mix มาให้ โดยมาตรฐานเวลาเปิด air mix ตัวใหม่ จะได้ออกซิเจน mix เข้ามาแล้วเหลือส่งไปคนไข้ประมาณ เอฟ ไอ โอ ทู สี่สิบ นะครับหรือ ศูนย์จุดสี่ ถ้านี้เก่ามากฝุ่นเกาะเยอะ air mix ก็จะมี air เข้ามา mix น้อย เอฟ ไอ โอ ทู ก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าอยากได้ air mix เพิ่มขึ้นก็ปลดออก แต่คุณหมอก็ได้แบคทีเรียและฝุ่นเข้ามาเต็มไปหมดนะครับนะ งั้นโดยทั่วไปเราก็จะต่อกับ Ambu หรือว่าถุงพลาสติกใหญ่ แล้วก็ต่อออกซิเจนซอสเข้ามาในนั้น หรือต่อจาก pipeline เข้ามาโดยตรงก็ได้ อันนั้นจะปรับ flow ได้ดีขึ้นนะครับ จากเครื่องพอลมเข้ามา mix เข้ากันเสร็จจะเข้า chamber ศูนย์ไข้จะเข้ามาตามนี้นะครับ แล้วก็ผ่าน humidity จาก humidity ก็จะเดินเข้าคนไข้นะครับ บางเครื่องก็จะมีตัวพ่น nebulize ยาได้ด้วยนะครับ บางเครื่องบางรุ่นก็จะไม่มีก็จะใช้ตัวที่เป็น เอ็ม ดี ไอ กับ Spacer สำหรับตัวนี้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นบ่อยคือมีน้ำออกมาแล้วค้างใน system และเข้าคนไข้ได้ วิธีแก้ไขคือต่อนะครับตรงปลายสุดเข้ากับ เอช เอ็ม อี นะครับ ก่อนเข้า อี ที Tube ปุ่มแดงๆอันนี้เขาเรียกว่าเป็น manual งั้นเวลาอยากให้เครื่องตีทีก็กดทีหนึ่งนะครับ เวลาคนไข้ยังไม่หายใจแล้ว เราอยากจะ test หรือจะดูอะไรบางอย่างก็กดหนึ่งครั้งก็จะเป็น manual หนึ่งครั้ง อยากได้ทีก็กดที ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องกด หลังจากเราตั้งเครื่องช่วยหายใจ ทั้ง สี่ อย่างได้แก่ pressure sense flow และ respirate แล้ว เวลา monitoring ผู้ป่วย เราก็จะต้อง monitoring อยู่ สี่ อย่างคือ หนึ่ง volume ได้พอไหม โดยการใช้ right respirometry วัดทุกครั้ง อันที่ สอง airway pressure ที่ขึ้นตรงกับที่ตั้งไหม แล้วการขึ้นของกราฟสม่ำเสมอหรือไม่ อันที่ สาม เราต้องการดูว่าผู้ป่วยได้ออกซิเจนเพียงพอไหม จึงต้องวัดออกซิเจน sat จากนิ้ว และท้ายที่สุดเพื่อดูการหายใจที่เข้าจังหวะกับเครื่อง เราจะใช้การฟังเสียงหายใจเข้าออกของเครื่อง โดยการหายใจตามเครื่อง ระหว่างที่ดูแลผู้ป่วย หากพบว่าช่วงเวลาในการหายใจเข้านานมาก อาจจะเกิดจาก หนึ่ง ตั้ง pressure ไว้สูงเกินไป อันที่สอง ตั้ง flow ไว้ต่ำไป อันที่สาม มีการรั่ว จากเครื่องไปยังผู้ป่วย ซึ่งอาจจะรั่วได้ตั้งแต่ อี ที Tube Cuff หรือจุดข้อต่อต่างๆของเครื่อง สำหรับช่วงหายใจเข้าที่สั้นมาก ก็มักจะเกิดจากผู้ป่วยหายใจที่ไม่เข้ากับเครื่อง หรือพยาธิสภาพของปอดเปลี่ยนไป หรือตั้งอัตราการไหลของแก๊สเร็วไป ตั้งแรงดัน pressure ของเครื่องไว้ต่ำไป ที่สำคัญคือสายจากเครื่องไปยังผู้ป่วยมีการหักพับหรืองอเกิดขึ้น